ขอเป็นเอกสารรับจำนำหรือแชท รับจำนำ ร้อยละเท่านี้เอาปืนมาวาง 40,000 ผ่อนเดือนละ 3-4 พัน ขออนุญาตครับ อยู่โลกผมสวัสดิ์พัฒพงศ์นะสืบสวนนครบาลแล้วก็บางเขน ใครเป็นผู้ปกครองวะ
ใครอ่ะใคร หา
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผม
ใครอ่ะ
มีใครอยู่ในบ้านบ้างแล้วหมายสาร
มีหมาย ค้น
ครับ
จากศาลอาญานะ
ครับ
ขอวันที่ 27 เพื่อจะเข้าค้นบ้านเราอะวันที่ 28 เวลา 8 โมงตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่งแล้วช่วงเวลาค้นแล้วนะ
ครับ
ลุงรอตำรวจก่อนรอตำรวจก่อน
ล งใจเย็นใจเย็นรอตำรวจก่อน ตอนรองเท้า
เรามีใบอนุญาตป.4 ไหม ปืนลูกกล่องมีไหม
ไม่มี
ไม่มีปืนถ้าไม่มีปืนก็ครอบครองกระสุนไม่ได้ คือเซ้งมาทั้งกล่องเลยเหรอฟิวไอฟิวกลูแตกเลยเนี่ย
เป็นนี้
ใช่ไหม
สะสมมาเรื่อยๆสมัยแต่เราวัยรุ่นนะ
โอเค อ่ะชี้ของเรา โอเค เราก็เป็นของเรานะลูกกระสุนเนี่ยเขาไม่นับว่ายี่ห้ออะไรนะแบรนด์อะไรนะ แล้วก็ปืนกระบอกหนึ่ง นะ วิธีการก็คือเราเนี่ยต้องถูกจับกุมแล้วข้อหามีอาวุธปืนครอบครองและเครื่องกระสุน นะโดยรับอนุญาต สิทธิ์จากนั้นเนี่ยอันนี้พื้นที่สน.บางเขนที่เราอยู่เดี๋ยว นำตัวเราแล้วก็ของกลางเนี่ยส่งร้อยเวร บางเขนนะทำบันทึกจับกุมก่อนแล้วก็ส่งนะแต่ก่อนตอนนั้นโดนข้อหา
ตอนนั้นก็โดนอาวุธปืน
อ๋อเหรอ
โดนอาวุธปืน
ประวัติเรื่องอาวุธปืนใช่ไหม โอเค
อืม